สวัสดีครับ ผมหมอยงครับ หมอยงเป็นหมอสูครับ มีคำถามถามหมอมาครับว่า ไม่เป็นประจำเดือน หมอให้ทานยาคุมกำเนิด ทานแล้วก็เป็นประจำเดือนปกติ ทานต่อเนื่องมา 4 ปี แต่เดือนล่าสุดกินยาปกติ แต่ประจำเดือนไม่มา มีโอกาสจะท้องไหมคะ ก่อนอื่นขออธิบายคำถามให้เข้าใจก่อนนะครับ เคสนี้คือคุณหมอให้ทานยาคุมกำเนิด เพื่อจะรักษาอาการที่ไม่เป็นประจำเดือน แสดงว่าคนไข้เคยมีประวัติประจำเดือนมาผิดปกติ ประจำเดือนไม่มา เนื่องจากฮอร์โมนผิดปกตินะครับ คุณหมอก็เลยให้ทานยาคุมเพื่อรักษา ยาที่ให้ทานคือเป็นยาคุมกำเนิดเพื่อรักษา แต่ประเด็นสำคัญคือกินต่อเนื่องมา 4 ปีแล้ว ใน 4 ปีที่ผ่านมากินแล้วประจำเดือนก็มาปกติทุกเดือนทุกเดือน แต่เดือนล่าสุด กินยาปกติเหมือนกัน แต่ประจำเดือนไม่มา จะมีโอกาสท้องไหม เคสนี้น่าสนใจครับ คือเคสนี้กินยาคุมตลอดต่อเนื่องมา 4 ปี ประจำเดือนมาทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน แต่มาเดือนล่าสุด ประจำเดือนไม่มา ต้องหาสาเหตุครับว่าทำไมมันถึงไม่มา อาจจะไม่ได้ตั้งครรภ์ก็ได้นะครับ อย่าเพิ่งตกใจ สาเหตุที่พบส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นจากภาวะเครียด หรือทำงานหนัก หรือมีโรคอย่างอื่นแทรกซ้อนทำให้ระดับฮอร์โมนมันแกว่งมันผิดปกติ ประจำเดือนมันก็เลยไม่มาครับ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการตั้งครรภ์ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเคสนี้พลาดท้องขึ้นมา ก็ต้องตรวจก่อนครับว่าตั้งครรภ์จริงหรือเปล่า ถ้าตั้งครรภ์จริง ๆ โอกาสที่จะพลาดเนี่ย ปัจจุบันนี้สรุปสาเหตุได้ 5 สาเหตุดังต่อไปนี้ครับ สาเหตุที่พบบ่อยมากที่สุดอันดับหนึ่งก็คือ ลืมกินยาคุมครับ สา